จะเรียนเตือน ไปยังนายสมชายกรรมการกกต ว่าให้ทำหน้าที่ เฉพาะหน้าที่ที่ตนเองมีเพื่อไทยและผู้แทนราษฎร อื่นๆ เขามาจากการเลือกตั้ง ของผู้แทน กว่าจะได้เป็นก็ผู้คนจำนวนมาก พรรคเพื่อไทยได้คะแนน สิบกว่าล้านเสียง แต่นายสมชายพยายามพูดจาชี้นำสังคมไทย โดยปราศจากข้อเท็จจริง ทั้งๆที่รู้ว่าไปประชุมสงขลา จะเกิดปัญหา ก็พยายามที่จะ ดำเนินการให้เกิดการประชุมให้ได้ ทั้งๆที่รู้พระราชกฤษฎีกาน่ะ เมื่อยุบสภาแล้วออกได้ครั้งเดียวให้มีการเลือกตั้ง ก็พยายามจะเสนอศาลรัฐธรรมนูญ นายสมชายรู้หรือไม่ ว่าศาลรัฐธรรมนูญน่ะ มีแนวโน้ม ความรู้สึกนึกคิด ไม่ตรงกับพรรคเพื่อไทย ผมขอร้องให้ท่านหยุดนะ และอยากให้กกตสี่คนนะ ออกมาพูดบ้าง ไม่ใช่ให้นายสมชายพูดอยู่คนเดียวเลอะเทอะ ไม่เข้าท่า สร้างความสับสน ผมก็พูดการเมืองเป็นนะ แต่ผมไม่ใช่ไม่เข้าใจเรื่องกกต ที่นายสมชายพูดเนี่ย ไม่มีหลักมีเกณฑ์ อยากให้ทะเลาะกันนะ ถึงว่าไปสงขลา ถึงสนามบินจะออกไม่ได้แล้ว ไม่รู้หรือไง ถ้าไม่รู้รู้ซะ เพราะตำรวจเขาบอกผมมา เอาเรื่องที่สอง อันนี้ไม่ใช่เรื่องของผม แต่ผมขอแสดงความคิด กรณี นายสุเทพเทือกสุบรรณ จะขอพบและเจรจากับนายก แบบว่า นายก คนเดียว นายสุเทพคนเดียว แล้วออกโทรทัศน์ ให้ประชาชนทั่วประเทศรับรู้รับทราบ ท่านนายกจะตัดสินใจอย่างไรผมไม่ทราบ แต่ความคิดของผม นายกไม่ควรให้เกียรติ นายสุเทพ เพราะนายสุเทพ เป็นผู้ต้องหา คดีกบฏ ผู้ต้องหาหมายจับตามหมายฉอ และบุกรุก กระทรวงการคลัง ท่านนายก เป็นผู้นำประเทศ ตามกฎหมายและบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ นายสุเทพ เป็นผู้นำกปปส ซึ่งเป็นองค์กรเถื่อน คุณเป็นรัฐบาล ผมเป็นฝ่ายค้าน พวกผมชนะเลือกตั้ง ใช่ไหม คุณแพ้เลือกทางไป
ใช่เพราะ เพราะอะไรไม่มีทางไป
ไม่มีทางไป ไม่มีคนฟัง ยิ่งปราศัยคนยิ่งน้อย
และการที่ไม่
เขาก็ด่าคนพ่อคนแม่เขาอย่างเดียว แล้วใครจะมาฟัง แล้วสุเทพเนี่ย ไม่ใช่นักปราศัยนะ สมัยผมอยู่พรรคประชาธิปัตย์อ่ะ สุเทพไม่มีสิทธิ์ขึ้นเวที พรรคประชาธิปัตย์ไม่ให้ขึ้น มันจบแล้ว มาเจรจาอะไร
แล้วทำไมมันยังไม่จบเมื่อกี้นะคะท่านบอกมันจบแล้ว
เอาพวกคนไม่มีจะอยู่ยังไง